สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ นี่ก็ไก่หนุ่มครับ กำลังงามๆ ไก่ห้าหกเดือน นี่ก็บักข้างขาวสองตัว มันมีสามตัว ข้างขาวนี่ก็กำลังงามๆนี่ถ้าสิลอยสูงลอยใหญ่ ถ้าสิลอยไปพุ่นละ สองเจ็ดพุ่นละ พอมันสูง อันนี้ก็บักแก้ อันนี้ก็สูงครับ อันนี้น้องมันนี่มันมีทั้งหมดสามตัวอันนี้มันมันนี่มันไหนนี่ อันนั้นก็สูง ไก่แม่ข้างขาวงามๆมันนี่ไอ้ทรงมีทรงสองตัวครับมันเนี่ย ทรงไก่แม่ก็บักเขียว บักเขียวไปสมุทรปราการไก่แม่ไป ไอ้กาฬสินธุ์ ไม่ส่งมือนี่ล่ะครับ นี่ก็ลง บ่อลงหนองไปแล้ว อันนี้กลุ่มนี่กับกลุ่มไก่แม่ อันนี้ก็บัก แดงนี่มันสิ มักไล่ตะเป็ดบักนี่ เห็น สู่กันกับหมูมันลำใหญ่ขนาดครับนี่ มันคือสิสูงส่ำนี่ล่ะ คุณบักหนึ่ง บักแดงตัวนี้งามคักนี่ครับ นี่บักแดงตัวนี้งาม หงอนก็งามข้างเข้า ร้อยก็กำลังดี ตื่นเช้ามาไล่ตัวเมียกันสะเลย หุ่นตัวหนึ่งขันเอกเอกทางหุ่น บางนี้พอพันกับบ่ไล่เขาดอก คุ้มซื่อๆของบ่ไล่ตัวใด มะยงชิด ออกดอกอีกแล้วว่าหันว่ามีลูก อันนี้เริ่มออกดอกอีกแล้วครับเนี่ยมะยงชิดอ่ะ ต้นมะทุเรียน ทุเรียนบ่ทันได้ออกดอกอยู่ต้นนี้ต้นใหญ่แล้ว แต่บักม่วงคือสิดกคักอยู่ดอกบักม่วง บักม่วงคือสิหลายคัก ต้นนี้ก็พอมีหน่วยอยู่มะยงชิดอ่ะ ออกดอกหลายคักนึกว่ามันสิมีหน่วย ฝนตกใส่ดอกหล่นหมด หน่วยขึ้นน้อยเดียว บักพร้าวบักพร้าวก็เต็มต้นอยู่ครับ สองต้นอยู่ทั้ง เข้าบ้าน ทั้งนั้นก็เป็นคลอง คลองนั่นเขามาหาปลามาตกเบ็ด อืมอีกนี่แก่งหนึ่งนี่ แก่งนี่ก็มีข้างเข้าคือกันตัวหนึ่ง นี่มักนี่คุ้ม มักเงาะ มักเงาะบ่เห็นเกิดหน่วยจักเที่ย ต้นมักเงาะ อันนี้ ทุเรียนต้นนี้ออกลูกแล้ว เนี่ยหน่วยมัน ออกมากระหลอกหลายหลายเลยเอานี่ห่อไว้ เนี่ย หน่วยมัน เป็นอยู่งาเดียว ก็หลอกมากินจน หล่น มะม่วงต้นนี้ก็หล่นจนหมด มะม่วงต้นนี้ดกคัก หล่นจนสิหมดแล้ว สวนผสมผสาน ต้นมะเงาะก็มีสองต้นต้นทุเรียนหลายต้นอยู่ครับ ต้นมะ มะยงชิดก็หลาย ต้นนี้ก็ออกลูกข้างออกว่าหลายกันนี่ครับนี่ กำลังเป็นหน่วย นี่ต้นมะฮุง ต้นมะกะท้อน เนี่ยต้นหมากอันนี้กำลังออกหน่วยแล้ว อันนี้ พันธุ์นี่ยังปุยฝายยังเนี่ย หากันเนี่ย หน่วยใหญ่ นวลหนา หมกข้างเข้าตัวนี้งามครับ ข้างขาว อีกตัวหนึ่งไปใส่บุญ นี่ก็ต้นหมากทุเรียน ต้นรุ่นนี้มันใหญ่มันก็บ่ทันได้ออกลูกหรอกลูกต้นนั้นมันใหญ่แล้ว นี่ก็มะม่วงแอปเปิ้ล ใหญ่มากกับแมงจ๋อหมด น้ำทางนี้แห้งจน บกหมดแล้ว ไก่สิอยู่ทางหมดทางหน้าบ้านทางหมดครับ ว่าท่านวานเขาให้มัน ถ่ายบรรยากาศให้ พี่น้องเมือง กล้วย กล้วยเนี่ยเกิดนอบ่ได้เลยไก่มันจิกกินหมด ทางนี้ก็เป็นทุ่งนา เพิ่นเฮ็ด ข้าวนาปังทางนี้ สามเที่ยเฮ็ดเที่ยหนึ่ง ไก่มันมาฮอดพี่ไก่ อันนี้คลองน้ำมันสูบน้ำเข้าคลอง หมอกมีนิดๆฟังทางพุ่น เกิดฮอดเมษาน้ำแห้งหมดครับ น้ำแห้งปลามากองอยู่วังนี้ครับนี่ กองอยู่วังนี้มันเลิกกว่าหมู่ มันเลิกอยู่หน่อยเดียว ศาลาศาลาก็ใกล้สิพังแล้วศาลาเป็ด อันนี้ทางหลังบ้าน นี่ไก่ตัวหนึ่งมันก็มาอยู่ผีมันพากันมาผีครับเนี่ย มันนี่งามครับแข้งมันกากบาทพร้อมเนี่ยไก่ตัวนี้ แข้งกากบาทคู่เกิดกับบักทีส่งไปขอนแก่น เดี๋ยวจังน้อยเดี๋ยวอาหารมาวานให้ป่า สาเงานี่ครับสากว้างไปทางพุ่นนี่ครับ นี่ก็ไก่ หน่อยก็กำลังหลายครับ ก็เริ่ม ลดลดลงเหลือหน่อยลงอยู่หรอกครับเนี่ย ก็ส่งน้ำแถบทุกมือ อันนี้ก็ส่งอีกสองตัว ตัวเธอกับตัวแม่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ